เสือกสะเลอ
ด่ามัน
คุยอะไร คุย คุยอะไรอะคุยอะไรอะคุยอะไรอะ สะใจละแค่นี้แหละ
เฮียมันก็ไปด่าเขาเนาะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
วิ่ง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 ไอ้ฟอยหนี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  กูไม่อยู่แล้ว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 หนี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 กูวิ่งแล้วฟอยกูไม่อยู่แล้ว
ตายไล่เหี้ย
หนีดิหนีดิหนี ฟอยหนีมา
ไอ้ แทนช่วยกูก่อนแทนช่วยกูข้างหลังกูแทนข้างหลัง
กูเชื่ออะไรแล้ว
คุยโดดเหี้ยอะไรเนี่ย
หยุด ฟอยหนี ฟอย
คุย
ฟอย
ไอ้เหี้ยโดดส้นตีนไอ้สัส
ไอ้เหี้ย ล้ม
แต่ตายละ
จะเหลือเหี้ยเลยล่ะ
โดดส้นตีนไอ้เหี้ย มึงมีแผนให้กูตกแพทใช่ไหมฮะ
ตกแพทอะไรวะ แผลตกแพทอะไรวะ
เดี๋ยวกูไปปั่นคนต่อนะเครื่องบิน
มึงปั่นเขาตั้งแต่ในห้องนี้ก็ได้นะเว้ย
ไม่ได้ต้องฝึกเว้ยฝึกเพื่อเราจะไม่โดนกดเว้ย ฝึกกวนตีน
ฝึกกวนตีนแล้ว มันจะช่วยให้เรารอดไงวะ
ส่ง
เอาดีเอาดี
ขณะนี้เวลา
ฮัลโหลนี่
เที่ยง เป็นแม่มึงดู
เที่ยงอะไร
พูด
เหี้ยเงียบปาก
เหี้ยอะไรอะเป็นเหี้ยอะไรอะพูดเหี้ยอะไรอะ
อะไรกันเนี่ย
พูดเหี้ยอะไรอะพูดเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยมาเจอกันบูธแคมป์เปล่าเก่งจริงอ่ะ
แคมป์เปล่าพวกตุ๊ดพวกตุ๊ดแคมป์เปล่า
เขาด่าพ่อมึงตามท้ายด้วยฟอย ไอ้เหี้ยแม่งด่าพ่อมึงตามท้ายอ่ะ
มันไหมล่ะกูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ย หาชิบหายเลย
มันไหมล่ะกูบอกแล้ว
เหลือนฟอยโกดังโกดังเราจะไปโกดังเว้ยเราจะไปโกดังเราจะไปโกดังโอเค
กูได้อีกแล้ว
you know
ไอ้เหี้ย โนพ่อไงเดี๋ยวตาย
โน้เอง
เฮ้ยรอบนี้มันโดดลงน้อยกว่าแทน โอ้โหไม่น้อยละไม่
น้อยน้อยไม่น้อยก็ไม่น้อยอ่ะมันไม่มีคำว่าน้อยเว้ยในบูทแคมป์อ่ะ เหี้ยขา98มาทำไมวะเนี่ยมายิงผมแม่งเหรอ
เยอะ กูจะเครียด ไอ้เหี้ยเสียงใกล้ๆเลย
เสียงกูเปล่า เฮ้ยใกล้จริงว่ะ
แทนมาแล้วเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันจะเข้าหรือเปล่าแฮนด์เดี๋ยวกูดูให้
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
มันจะเอาเรา
เอามึงคนเดียวก็เปล่า ถ้าเกิดมันจะมาด้านหลังเว้ย
เฮ้ยมันเนี่ยมันไม่มันเดินเบาๆมันเดินเบาๆมันเดินเบาเนี่ย มันเดินเบามันเดินเก็บมันพยายามเก็บเสียงอยู่ นี่เห็นปะนี่เห็นปะ
ไม่นะ ยิงอะไรวะ
ยิงเรียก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  เยี่ยแทนหนีเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูไปดูด้านหลัง ด้านหลังไม่มานะไม่มีไม่มี ทางนี้ได้ทางนี้ได้ โหมันยิงตรงนู้นมันยิงตรงนู้นทางนี้ทางนี้เลยตามมาตามมา
กูไม่ขิงกูไม่อ่านระยะใกล้ไกลอะ
มันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีอยู่ตัวนึงอะอยู่ด้านบนสุดฟอยอยากได้เลือดอะกระเป๋าก็ไม่มี
อย่าเยอะอย่าเยอะ
มันอยู่ในนี้
เฮ้ยเฮียแบตเหลือ20
ฟอยไม่ชาร์จอีกแล้ว
ไม่แบต
อยู่ข้างหน้าว่ะเสียงแม่งอยู่ข้างหน้าเราอ่ะ
โอ้
โอ้โหเฮีย มึงยิงเป็นประทัดเลยอะ ไอ้ฟอยมันอยู่หน้าเราอ่ะมันอยู่หน้ากู
แฮนไม่อยู่เนอะ
มันอยู่หน้ามึงอ่ะ
โอ้ยแฮนอยู่มันอยู่เขาอยู่
อุ้ยอุ้ยเฮีย
แฮนจะ
เออ
โอ้ยตี ตีงเลยเวนเอ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเราเอามันไปกูเอามันไปศพหนึ่งเว้ยถือว่าเราชนะแล้วเว้ย
ถุย
<laughs> เอาตอนนี้เราแบบเล่นเล่นจริงจังเลยป่ะเล่นจริงจังเราจะเล่นแบบ pro player เลยป่ะเอาป่ะฟอย เราจะเล่นแบบ pro player เลยนะเว้ยฟอยเอาป่ะ
ไปแย่ว
เออเราเล่นแบบ pro player เลยเว้ย
เฮียกูตกแทนแล้วเนี่ยไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยตกแล้วก็ขึ้นได้เออ ตกมาก่อนไง
ตั้งแต่กูตก
ตกมาก่อนไงเออแล้วก็ค่อยขึ้นแหมเคยได้ยินเปล่าคำว่าถอยถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อเดินหน้ามาอีกสองก้าวมันเคยได้ยินเปล่า
ไอ้พวกมึงใครเจ๋งสุดวะ บูทแคมป์กับกูเปล่า
เอาดิเอาดิเอาดิ
ใครเจ๋งสุดวะบูทแคมป์กับกูเปล่า บูทแคมป์มาน้องบูทแคมป์เปล่า
เงียบว่ะ
เฮ้ยไม่มีใครพูด
โอ้
เอ้ยแทนไม่มีใครพูดมีแต่บอทหรือเปล่าอะไรเนี้ย
นั่นเลยดิ ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวไปเจอกันที่ boot camp เว้ยเพื่อน โอ้โห boot camp 2ตี้อ่ะ3หรือ4วะ1ตี้
ใช่เอา
1ตี้1ตี้เห็นไหมซ้ายมืออ่ะซ้ายมือมึงอ่ะ
หรือว่าตายบ่อยเกินไปเลยมันเลยแค่ส่งเรามาเล่นกับบอทวะ
ไม่รู้
คนเลย
อ่ะมึงลงก็ที่ดีอยู่นะ ที่กูลงก็ได้อยู่ บ้านหลังเดียวกับกูอีกแล้ว
เนี่ย
เป็นอะไรชอบเข้าบ้านหลังเดียวกับกูเนี่ย คิดถึงกูเหรอ
เกาะกลางเกาะกลาง
เชี่ยตรงนู้นแม่งเพียบเลย วาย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 ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ วันนี้กันด้านหลังก็มีนะ แตกไปหนึ่งละ
ตัว
ล้มไปหนึ่งด้านหน้าด้านหน้าทีนี้เคลียร์ด้านหน้า บูทแคมป์เกาะกลางอ่ะฟอยมันอยู่กันเกาะกลางเว้ยเรากูว่าถ้าเกิดเราอย่างนี้มันไม่ไหวเล่นไม่ไหว
Marked a location.
เราต้องหาของนิดนึงหาของนิดนึงเออ ตรงนี้มีคา98อ่ะฟอยเอาไหม ยืนเก็บของไม่กลัวอะไรเลยสัส
มาก
ฮะ เฮ้ยฟอยได้คูณ6ว่ะ ไปหาที่ยิงดีกว่า ฟอยโอ้โห น็อกมันน็อกมันน็อก
ตรงไหนอะ
หลังมึงไงเหี้ย
เอาเงียบเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งนะ ฟอยมันโดดออกมา
ตาย
ตายโง่
มีไหม เย้แอนตอนนี้พวกเรามาแล้วว่ะ
ใช่เว้ยมันเป็นถึงข่าวของพวกเราแล้วเว้ยเป็นวันของพวกเราแล้วเว้ย
เอาของกลางเลยเปล่า
เฮ้ยเก็บของมันก่อนเก็บของมันก่อน
อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวค่อยไปเก็บอย่างอื่นดีกว่า
ไม่อีกสองตัวอยู่ตรงนู้นอ่ะ
มีเยอะ มันมีเยอะมึงรีบเก็บเถอะ
ไอ้เฮียนี่มึงก็เก็บของมึงก็ไม่แบ่งกูเลย ฟอย
เอา
ในนี้มีตัวหนึ่ง หน้ากูมีตัวหนึ่ง
มา ตามหลังตามหลังตาม
มันได้ยินเสียงใช่ไหม ถอยมา เฮ้ย เออ โจ
อะไรครับเนี่ย
ลงไหน
เฮ้ยเราเกือบจะแชมป์เราเกือบจะแชมป์บูทแคมป์แล้วไอ้เหี้ย
เกือบจะแชมป์ bootcamp แล้วเว้ยเออเราเกือบพิชิต bootcamp ได้แล้วเว้ย
เอาอีกปะ
เอาดิกูให้มึงนำเนี่ย
ทำไมมึงไม่เล่นด่านธรรมดาวะเหี้ย
ธรรมดามันง่ายเกินไปไงเราได้แชมป์มันจนเบื่อแล้ว
โอ้ยสัตว์เอ้ย
กูไม่ได้ใส่หูฟังไง
อ๋อปวดหู
เออ
แล้วมึงได้ยินเสียงชัดเหรอ
ชัดดิ
เสียงตีนะแทนเกาะกลางหรือเปล่า
เอ้ยเอาจริงดิ
ดูที่ข้างหลังมีปะ
เขาว่าที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเว้ย
ไม่มีคนไม่มีคน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้เหรอวะ
ไปได้ไงวะ
bootcamp เนี่ยนะ
ไม่มี
กูว่ามันกลัวพวกเราเว้ย
บอกว่าพวกมึงตายบ่อยเลยมันเลยจับมาเล่นกับบอทแล้วเนี่ย ไม่มีคนเลยเหี้ย
ไม่มีคนจริงดิ
เกินไป
ฟอยมีกระสุนเขียวไหม
เยอะแยะมึงเก็บเอาไอ้เหี้ย
กูไม่มีเลยเนี่ยกูมีอยู่30 นัดเนี่ยทั้งตัว
กูว่ามี30 นัดอะ โอ้เยอะแยะแต่กระสุนเยอะแยะ ไม่มีใครลงเลยเก็บยาว
ยาวแน่เหรอวะ เฮ้ย ไม่มีจริงๆฟอยไม่มี หรือว่ามั
ไม่มี
นจะไม่ให้เรารู้ตัววะ
ไม่กูว่าตอนนี้มันส่งเราไปเล่นกับบอท
ไอ้เหี้ยนี่ก็บอทอย่างเดียวเลยมึงอยากยิงบอทใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยยังไงมาหนึ่ง
ได้ยินแล้วใช่ไหม
เสียงบอทชัด
เฮ้ย แน่ใจ กูไม่รู้สึกไม่ไว้ใจที่นี่เลยวะ มันยิงเรียก
ๆเดี๋ยวละ
ปรากฏว่ามึงน็อกเองซะงั้น
บอทอย่างเงี้ย วิ่งเหมือนคนเลย
เฮ้ยกูเจอ
เนี่ยแทนน็อก
น็อกพอ
ไอ้กระสุนเขียวไม่มีได้ไงเนี่ย
เอาไหนมึงบอกว่ามีเยอะแยะ
A few moments later.
มึงปาระเบิดมาใช่ไหมเนี่ย ห่วย ห่วยสิ ไอ้เฮียนี่คนไม่มีมึงล่าเริง ไปแดกไอ้เหี้ย โดน
ไอ้โดดโดดเหรอ
โดนหวย
นั่นเห็นเป้าหมายเดียวกันไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูไม่หลงกลมึงหรอกไอ้สัส
รู้นะมึงเก็บอะไรไปอ่ะรู้นะมึงเก็บอะไรไปอ่ะ
ไม่ได้เก็บ เก็บอะไรไม่มี
ฮะ
<laughs> โดนแน่ๆ
โอ้ย เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน
เฮ้ยไม่เกือบอ่ะกูเห็นเลยเลื่อนรถไอ้สัตว์ กูเดาทางเลยสัตว์ว่ามึงจะต้องลงมาแน่ๆไอ้เหี้ยมึงแม่งทำตามแผนกูเป๊ะเลย
เนี่ย
ไปดีกว่าไอ้สัตว์ เรียบๆไปดีกว่า
อืม
ไอ้เหี้ยนี่ก็จะปาระเบิดฆ่ากูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ระเบิดควันกระโถ
พันโพ <laughs> กูเห็นเป็นรูปกลมๆ
เฮ้ยบ้านเปิด
Marked a location.
ถ้ามันยิงกันได้นี่กูยิงไปแล้วเนี่ยกลางเป้าเลยนะเนี่ย ทีเดียวที่0,000เลยนะกูบอกเลย
ไม่สูญพันหรอก
กูอยากหนอนเหลือเกินฟอยกูหนอนดีกว่าวะ เว้ย
ตอนหลับ52อ่ะ
ฮะตลับ52เหรอ ตลับ 52 ตื่นมาเหลืออยู่43เงี้ยเหรอ
ตอน 49
ไอ้เหี้ยคุยเรื่องเหี้ยอะไรกันเนี่ย
มึงเอาคุยเหี้ยอะไร
มึงอ่ะคุยอะไร
มึงนี่แหละ
มึงนั่นแหละ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยตั้ง
เหี้ยนี่มันน้องมันนอน
แต่คุยกันตั้งแต่เอาวีอะไรสัตว์
โอ้ยไม่มีคนเลยใช่ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ตรงนู้นอะระวังนะเว้ยกูสังหรณ์ว่าแม่งจะมีว่ะเพราะว่าบ้านตรงนู้นอะของก็เยอะบ้านก็เยอะ ตรงตัดม็อกอะ อะไรวะตัด
มาดิครับ
แทดม็อกตัดม็อกตัดม็อกอะไรเนี่ยมึงอ่านดิ
ยิงเรียบ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
มึงอ่านดิมันว่าไงวะ เนี่ยไอเมืองเนี้ยมันอ่านว่าไงวะมึงอ่านดิ
อะไร อะไรวะ
โอ้โหเฮียไม่มีก็เฮียละกูเจอไรสัตว์
อ่านฮอกกันนะ
กูเจอละ
อ่านฮอก เนี่ยไอ้เหี้ย
เห็นไหม น็อกหนึ่ง
มาหน่อยอุ้ยรุนแรงเกิน
ไอ้เหี้ย ฟอยอีกตัวหนึ่งอยู่มันปาระเบิดปาระเบิด ฟอยมีระเบิดไหมยัดลงไปเลยสองลูก
ไม่มีใส่มึงหมดละ
ไอ้เหี้ยดิเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
โหกูรอดได้ไงวะ
ตามเลย
ซ้ำเลยไอ้เหี้ยกูรอดได้ไงวะ เฮ้ยเหี้ยแม่งหนามากอะ
ที่เหลือเป็นหนอนแน่นอน
ใช่ ไอ้นั่นตายยังวะ
แอน วิข้างหลังไอสัตว์
ถอยมาถอยมาถอยมา
เป้า
ฟอยหลังมึง
แอนมีตัวเดียว
มีตรงนี้แถวๆนี้หนอนอยู่ ฟอยหน้ากู มันชักไหม มันชักไหม ฟอยยิงดิ โอ้โหเหี้ยหนอนเพียบเลย
อุ้ยเหี้ยไอ้ข้างอ๋อเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมันตายมาก
เออสมน้ำหน้า
ไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่น